สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาเล่นกิจกรรมวงแหวนมือสังหารสีคราม
กิจกรรมใช้คัมภีร์ขั้นสูงในการสุ่มนะ โอกาสออกก็ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันแลกอะไรได้บ้าง ไปที่ร้านค้าแลกเปลี่ยน อ่า ผมว่าจะแลกอะไรดีนะ ฉีละกัน ไอ้แล้วก็มีท่าเต้นแพนด้าที่เข้ามาใหม่ด้วยนะ ส่วนกรอบโปรไฟล์อ่ะมันใช้ หกสิบ ใช้ค่อนข้างเยอะ น่าจะหมดเยอะพอสมควร เดี๋ยวผมจะแลกฉีก่อน ใช้ สิบสาม โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มกัน
โอเค เริ่มเลยสุ่มทีละ ยี่สิบห้า นะ ก็กดวงๆไป ครั้งแรกออก อ้าว ได้ออกสามได้ท่าเต้นแพนด้าด้วย ท่าเต้นซูก้า ออก สามเปอร์เซ็นต์ นะท่าเต้นเนี่ย โอเค เราสุ่มกันต่อ ครั้งนี้ออกอันเดียว เป็นสี่ สี่จากสิบสาม โอเค สุ่มต่อไปครั้งนี้ออกเยอะเลย มีอันที่เป็นสามกระบองด้วยนะ เป็นเท่าไหร่เนี่ย สิบเอ็ด เราใช้ สิบสาม ฉีใช้ สิบสาม เราได้ท่าเต้นแพนด้ามาแล้วด้วย งั้นเดี๋ยวผมจะสุ่มครั้งเดียว ใช้ห้าคัมภีร์ขั้นสูง มี สิบเอ็ด ได้เอา เอา เอา สิบสาม เฮ้ย <laughs> ออกได้พอดีเลย ออกสองอันเป็น สิบสาม พอดี โอเค ไปแลกฉีกัน
I am Chi.
ผมใช้ไป แปดสิบ คัมภีร์ขั้นสูงได้มา สิบสาม แล้วก็ได้ท่าเต้นแพนด้านะ ถือว่าก็ ก็ดวงค่อนข้างดีนะ เดี๋ยวมาดูท่าเต้นแพนด้ากัน มาที่ได้รับเร็วๆนี้ แล้วก็ท่าเต้นแพนด้า ท่าเต้นซูกะ เปิดเลย
แสดงความเมตตาโต้ตอบความผิดด้วยความยุติธรรม
โอเคคราวนี้เราก็มาที่ ท่าเต้นที่ได้มาใหม่ เป็นท่าเต้นสายสะบัดนะ ผมจะไม่รีวิว skin ฉีเนี่ยเป็น skin เก่าแล้ว ส่วน skin เอ้ย ท่าเต้นสแวักแก๊กของแพนด้าเนี่ยก็มีในร้านค้าแลกเปลี่ยนเหมือนกัน อันนี้เป็นท่าเต้นที่ได้มา ใครอยากได้ท่าเต้นสแวักแก๊กเมื่อกี้ก็เอาไปแลกนะ อีกใช้อีกหกเองก็ไม่เยอะ โอเคครับ ท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย